TOYOTA YARIS รถเก๋งอีโคคาร์ยอดฮิต ราคาสุดเป็นมิตร วันนี้ 379,000 บาท ไม่ขายเอาไปเลย 329,000 บาท คลิปนี้เท่านั้น สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม My Boy อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ และวันนี้ผมมาพร้อมกับรถเก๋งอีโคคาร์ยอดฮิตที่ บอกเลยว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ TOYOTA YARIS นะครับ คันนี้เป็นตัว 1.2e ปี 2014 นะครับ ตัวโฉมก่อน Minor Change ปัจจุบันนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับในตัวโฉมนี้ เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องตัวบล็อกเดิมนะครับ 1.2 86 แรงม้านะครับ เดี๋ยวเราพามาชมกันนะครับ อย่างแรกต้องบอกเลยว่าคันนี้ สีขาวนะครับ สีขาวเนี่ยก็บอกเลยว่าสวยอยู่แล้วนะครับ เป็นสียอดนิยมอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กันของคันนี้นะครับ แล้วก็ความสวยเดิมคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ด้านหน้าที่ให้มาตัว E นะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะมีช่องไฟตัดหมอกให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องไฟตัดหมอกในตัวท็อปเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกมาให้ ในตัว E จะยังไม่มีมาให้นะครับ แต่มีช่องมาให้แล้วก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ ก็มีการตัดเส้นด้วยลวดลายสีเทานะครับ ตรงนี้นี่ ก็ทำให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ซึ่งโฉมใหม่เนี่ยได้ออกมาแล้วนะครับ บางคนก็ชอบโฉมเก่า บางคนก็ชอบโฉมใหม่แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ใครที่ยังชอบโฉมเก่าอยู่คันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่เหมาะมากๆเลยนะครับ และตัว เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เจ้าของเก่าติดตั้งมาเพิ่มให้นะครับ เซ็นเซอร์หน้านะครับ เพราะว่า TOYOTA YARIS เนี่ยไม่มีรุ่นไหนเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นท็อปเนี่ยไม่มีรุ่นไหนเลยที่จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เจ้าของเก่าติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของหน้ายางของคันนี้นะครับ หน้ายางของคันนี้นะครับจะอยู่ที่ 185/60 R15 นะครับ แล้วก็ปียางเนี่ยปีถือว่าเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่เลยนะครับ จะเป็นสัปดาห์ที่ 18 ปี 2019 นะครับ เพราะฉะนั้นยางก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ทั้ง 4 เส้นเลยนะ แล้วก็ตัวดีไซน์ล้อแม็กเนี่ยก็เป็น อัลลอยขนาด 15 นิ้วนะครับ ก็เป็นดีไซน์ของ Toyota เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวที่จับเนี่ย อันนี้ เจ้าของเก่าก็ไปแต่งตกแต่งมาเพิ่มเติมนะครับ โครเมียม ก็ทำให้สวยมากขึ้นนะครับ แต่ใครไม่ชอบก็ถอดออกได้ไม่มีปัญหานะครับ คิ้วนะครับกันสาดนะมีหมดแล้วนะครับ ดีไซน์ด้านหลังนะครับ และคันนี้นะครับก็เป็นแบบ 5 ประตูหรือที่เราเรียกกันว่าแฮชแบ็กนะครับ ไฟท้ายนะครับ บอกเลยว่าดีไซน์เนี่ยโฉบเฉี่ยวมากเลยนะ นี่ดีไซน์ไม่ได้เป็นแบบกลมๆหรืออะไรนะ แต่มีการเล่นลวดลายที่ดูเท่นะครับ ดูโฉบเฉี่ยว ไฟท้ายก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับสำหรับ TOYOTA YARIS นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ ในส่วนของตัวไฟท้ายอันนี้นะครับ เป็น LED ส่วนด้านล่างก็เป็นหลอดปกติทั่วไปนะครับสำหรับไฟเลี้ยวและไฟถอย และอย่างหนึ่งนะครับคือรถคันนี้เป็นรถอุบลแท้ๆเลยนะครับ ออกที่ Toyota ดีเยี่ยมนะครับ รถมือเดียว ออกศูนย์ป้ายแดงเลยนะ รถมือเดียวเลยนะ ด้านหลังนะครับก็ดีไซน์นะครับก็มีตัวนี้ที่เป็นสีเทานะครับ เป็นดีไซน์เหมือนด้านหน้าด้านหน้าก็มีตัวตรงกระจังหน้านะครับ ตรงด้านหลังก็มีสีเทาตรงนี้เช่นกัน เพื่อตกแต่งให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ด้านบนนะครับสปอยเลอร์มีสปอยเลอร์นะครับ ตรงนี้ก็ตัดเป็นสีดำเงาสวยงามนะครับ แล้วก็ เสาอากาศเป็นแบบธรรมดานะครับ ยังไม่ได้เป็น shark fin แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังตรงนี้ ปึ๊บที่เจ้าของเก่าติดตั้งมานะครับ แล้วก็แผ่นทับทิมสะท้อนแสง โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะ ว่า ภายในด้านหลังสำหรับขนของแบบแฮชแบ็ก5ประตูเนี่ยจุของได้เยอะแค่ไหนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็แบบแฮชแบ็กนะสามารถที่จะจุของได้เยอะพอสมควรเลยสำหรับด้านหลังตรงนี้ แล้วก็ สามารถจุของที่จะเป็นของขนาดชิ้นยาวได้นะนี่ยาวขึ้นมาถึงนี่เลยนะเพราะถาดตรงนี้ถาดบังสายตาถาด บังแดดเนี่ยก็สามารถถอดออกได้ และที่มากไปกว่านั้นนะครับก็คือ เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับได้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะจุของมากขึ้นนะ นี่ พับให้ดูเลยนะครับ จะเป็นแบบ 60-40 นะครับ สามารถพับเบาะได้อัตราส่วน 60-40 ทึบนี่ พอพับแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้เรียบยาวนะครับ แต่ก็สามารถจุของได้เยอะกว่าเดิมพอสมควรเลยในกรณีที่เราไม่มีคนที่จะนั่งแถวด้านหลังนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ยางอะไหล่กันบ้างนะ ตัวนี้ยังให้เป็นยางอะไหล่อยู่นะ ยังไม่ได้เป็นเหมือนโฉมใหม่ที่จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินแล้ว อันนี้ให้ยางอะไหล่มา เจ้าของเก่าแบบไม่เคยใช้เลยนะเนี่ย ยางยังไม่เคยแตะพื้นเลยนะครับ ไม่เคยใช้งานเลย อุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะครับ มาดูกัน มีอยู่ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บล็อกขันล้อต่างๆนะครับ อุปกรณ์ถอดล้อก็มีอยู่ครบนะครับ เพราะฉะนั้น คันนี้อุปกรณ์ครบนะครับ โอเค ฮึบ เดี๋ยว โอเค ใส่ถาดไว้เหมือนเดิมก่อน ฮึบ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ด้านหลังกันบ้างนะ ว่าห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ย นั่งด้านหลังของ TOYOTA YARIS คันนี้แล้วเนี่ยอึดอัดหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมสูง 173 นะครับ 173 นั่งอยู่ด้านหลัง TOYOTA YARIS คันนี้ก็ถือว่า ไม่อึดอัดนะ รู้สึกไม่อึดอัด เพราะว่าด้วยความที่รถเนี่ยมันเป็นรถอีโคคาร์เนาะเราก็ไม่ได้หวังว่ามันจะกว้างอยู่แล้ว แต่การนั่งเนี่ยก็ถือว่าไม่อึดอัดนะครับ แล้วก็ ที่พักแขนมีไหมที่พักแขนไม่มีนะครับ แล้วก็มีช่องวางแก้วตรงนี้ให้ 1 จุดนะครับ มีช่องวางแก้วตรงนี้ให้นะสำหรับที่นั่งด้านหลัง แล้วก็ที่เก็บแฟ้มเอกสารเนี่ยมี ที่นั่งคนด้านข้างคนขับที่นึง ตรงคนขับไม่มีนะ โอเค ด้านข้างนี้ก็ มีกระจกมองข้างให้ แล้วก็ที่จับที่ใส่เหรียญใส่อะไรได้นิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวก็ถือว่าโอเคนะครับ ยืดขาพอยืดได้พอสมควร แล้วก็เฮดรูมนี่ไม่ชน เพราะฉะนั้น ด้านหลังถือว่าไม่อึดอัด โอเค มาดูกันที่ห้องคนขับกันบ้างนะครับ ห้องผู้ขับขี่นะครับ ก็มาดูกันนะครับ ตัวเบาะนะ ก็เป็นวัสดุเดียวกันเลยนะครับ ก็คือเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าแล้วก็สีดำเนี่ยเป็นสีดำแล้วก็มีการเดินด้ายเป็นสีส้มตรงนี้นะครับ ก็เป็นดีไซน์เอกลักษณ์ของ TOYOTA YARIS อยู่แล้วนะครับ คือเบาะผ้าสีดำเดินด้ายสีส้มนะครับ ดีไซน์ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน การใช้งานคันนี้นะครับ ใช้มากี่กิโลแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาดูเลยนะครับ เลขไมล์ของรถคันนี้นะครับ อยู่ที่ 147,530 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเฉลี่ยแล้วนะครับ รถคันนี้ปี 2014 เฉลี่ยแล้ว 7 ปี จะตกอยู่ประมาณปีละ 20,000 กว่าๆนะครับ ประมาณ 21,000 ประมาณนี้ ซึ่งรถทั่วไปนะครับ ถ้าใช้งานทุกวันนะครับ มันก็จะตกประมาณ วันละประมาณ 50-60 โลประมาณนี้นะครับ ก็ขับรถไปทำงาน ขับรถกลับมาจากที่ทำงาน อาจจะแวะซื้อของกินข้าวอะไรมานี้ก็ถือว่าเป็นรถทั่วไปเลยนะครับ ที่ใช้งานทุกวันนะครับ เป็นรถแบบไม่ที่บ้านไม่มีรถหลายคัน มีรถแค่คันเดียว อัตราการใช้งานจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ปีหนึ่ง 20,000 โล ก็ถือว่าไม่ได้ใช้งานหนักเกินไปนะครับ ถือว่าใช้งานทั่วไปเลยนะครับ และยังไม่รวมนะครับ ในกรณีที่เราขับรถทางไกลแบบเช่นไปเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวต่างอำเภออะไรเงี้ยเลขไมล์ก็จะเพิ่มขึ้นในส่วนนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ถือว่าไม่ได้ใช้งานหนักอะไรเลยนะครับ 147,530 กิโลเมตรนะครับสำหรับ TOYOTA YARIS คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูออปชันกันหน่อย พวงมาลัยนะครับก็นี่เป็นพวงมาลัยแบบนี้เลยนะครับ ดีไซน์ก็มีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีการดีไซน์ที่เป็นสีเทานะครับ ก็ตัดกันนะครับ จับกระชับมือนะครับผม แล้วก็ ตัววิทยุมาดูกัน วิทยุจะเป็นแบบทั่วไปเลยนะครับ มีอะไรมาให้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ที่ตรงนี้ยังเป็นของเธอ จะมีที่ไหนที่ทำให้เธอกลับมาอีกสักครั้ง
เปิดได้ใช้งานได้ปกตินะครับมี FM1 นะครับ FM2 แล้วก็ AM นะฮะ
อีกสักครั้ง
โอเค แล้วนอกจากนี้นะครับ นอกจากตัววิทยุที่สามารถฟังได้แล้วยังสามารถเชื่อมต่อนะครับ USB นะครับนี่ช่อง USB ตรงนี้แล้วก็ AUX นะครับ พร้อมกับใส่แผ่นได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากฟังเพลงจากโทรศัพท์มือถือเสียบ USB เชื่อมต่อได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ในส่วนของระบบปรับอากาศนะครับ ตัวนี้ เป็นแบบแมนนวลนะครับ ก็มือหมุนได้เลยนะครับ อันนี้พัดลมนะครับเนี่ยพัดลม อันนี้ก็ความเย็นองศานะครับ อยากเย็นมากก็หมุนฝั่งนี้นะครับ อยากเย็นน้อยก็หมุนฝั่งนี้ง่ายๆแบบนั้นเลยนะครับ แอร์ก็เย็นนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์ไม่ได้เสียไม่ได้อะไรนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีพอร์ต power outlet ให้ช่องหนึ่งนะครับ มาดูในส่วนของเกียร์กันนะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้การขับขี่เนี่ย smooth ขับสนุกนะครับ แล้วก็ตรงฐานเกียร์ถ้าเห็นนะว่าตรงนี้จะดีไซน์ออกมาจะเป็นสีเทานะครับ ที่เขาดีไซน์มาก็ถือว่าสวยเลย แล้วก็เกียร์นี่หุ้มหนังตรงนี้ด้วยนะครับ จะเป็นดีไซน์ที่เขาหุ้มหนังมา โอเค แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อต้นคลิปนะครับว่าจริงๆแล้วราคาคันนี้เราตั้งขายอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับ วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษลดแหลกเลยนะครับ เหลือแค่เพียง 329,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องบอกท้ายคลิปบอกตอนนี้เลย 329,000 บาทนะครับสำหรับ TOYOTA YARIS 1.2 E ปี 2014 สีขาวคันนี้นะครับ ถ้าผ่อนแล้วนะครับก็ สมมุตินะว่าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถเนี่ย0 บาทนะครับ จะผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นิดๆนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีเงินเดือนประมาณ 10,000 บาทเนี่ยก็ออกรถคันนี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ สมมุติใครอยากผ่อนถูกกว่านี้นะ อยากผ่อนสัก 3,000 เนี่ยอยากผ่อนสัก 3,000 4,000 เนี่ยเพิ่มเงินดาวน์ได้นะครับ ก็จะผ่อนถูกลงไปอีกนะครับ คันนี้บอกเลยว่าถูกมาก เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ความเดิมของรถคันนี้นะครับ โอเค หัวใจหลักของรถยนต์นะครับก็คือห้องเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูหัวใจหลักของรถยนต์คันนี้กันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ เบนซิน 4 สูบ ขนาด 1,197 ซีซีนะครับ หรือ 1.2 ลิตร ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 86 แรงม้านะครับ ก็ตั้งแต่โฉมนี้ยันโฉมล่าสุดนะครับ ก็ยังมีตัวการใช้ตัวเครื่องนี้นะครับ ใน บล็อกต่อไปอยู่นะครับ ก็เป็น 86 แรงม้า ก่อนที่ตัวล่าสุดนะครับ จะเปลี่ยนไปเป็นตัวบล็อกเครื่องใหม่นะครับ ที่เป็น 92 แรงม้า เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ทนเลยนะ ใช้งานดีทนเลยทีเดียว มาดูความสวยเดิมของคันนี้กันบ้างนะครับ คันนี้นะครับ น็อตเนี่ยเคยมีการขยับแล้วนะครับทำสีมาแล้วนะครับ เพราะว่าคันนี้ก็มีการเคลมสี แต่เรื่องความเดิมเดี๋ยวเรามาดูความเดิมกันนะครับคานหน้าเนี่ย คานหน้านี่เดิมๆนะครับรูต่างๆเนี่ยยังเป็นรูปลักษณ์สวยงามนะครับ แล้วก็แม้แต่สีแต้มต่างๆนะครับเนี่ยเห็นไหมสีแต้มตามเครื่องยนต์นะครับ ตาม ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยยังมีสีแต้มที่แต้มมาจากโรงงานนะครับ มอก.สติกเกอร์มอก.จากโรงงานนะครับ แม้แต่ฝากระโปรงเนี่ย ดูเลยฝากระโปรงนะครับเนี่ย รูต่างๆยังแบบคมกริบทุกรูนะครับ เพราะฉะนั้นความสวยเดิมคันนี้ สวยแล้วก็เดิมนะครับ แต่ว่าคันนี้เก็บสีมาแล้วเคลมสีมาแล้วนะครับ อาจจะด้วยการใช้งานนะครับ เพราะว่ารถก็อายุ 7 ปีแล้ว ก็เคลมสีตามการใช้งานอาจจะมีร่องรอยนะครับ ก็เคลมไป เป็นเรื่องปกตินะครับ เนี่ย โลโก้ Toyota นะครับ ยังอยู่นะครับเนี่ย โลโก้ Toyota โอเค เรื่องราคาเราแจ้งกันไปแล้วนะครับ 329,000 บาทนะครับ ราคารถใหม่นะ แจ้งราคารถใหม่นิดนึง ราคาเปิดตัวรถใหม่นะ ปี 2014 นะครับ ราคารถใหม่อยู่ที่ 549,000 บาทเลยทีเดียว วันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์เราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ 329,000 บาทอย่างที่บอกไปนะครับ ประหยัดจากรถใหม่ไปทันที 220,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับว่าคันนี้ หลายคนมีทั้งชอบโฉมใหม่ แล้วก็มีทั้งชอบโฉมเก่า ใครชอบโฉมเก่าคันนี้ถือว่าเหมาะสำหรับคนที่กำลังหาอยู่เลยนะครับ แล้วก็ได้สีขาวด้วยนะครับ ใครนะครับที่สนใจฝากเบอร์ติดต่อหน่อยนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับสามารถติดต่อมาหาผมได้นะครับ ที่เบอร์ 0636930000 หรือ Line ID myboy0053 ตามด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมฝากติดตามช่องของเรานะครับ รถมือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาชมรถสวยคันไหน เดี๋ยวเรามาชมกันในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ